ก็พลอยสตาร์ จันท์ แท้นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นพลอยสตาร์ จันท์ แท้ มีเหลือบมีดาวมีแสงมันนะครับ จิ้งไปแล้วก็มีแสงสะท้อนจากธรรมชาติ เป็นเครื่องประดับก็ได้เป็นเครื่อง กำลังใจให้พลังงานก็ได้ นะครับอยู่ที่เราจะเอาไปใช้ประดับไม่ว่าจะเป็น สร้อยแหวนจี้ต่างหูทำได้ครับ แต่ทำไมสินค้าหรือพลอยชนิดนี้ไม่ค่อยมี ให้เห็นเยอะเพราะว่ามันน้อย ไม่ค่อยมีใครเก็บไว้ส่วนใหญ่จะเผาทำลายเปลี่ยนสีเปลี่ยน ค่าของสีไปนะครับเราเลยไม่ค่อยเห็น ความจริงแล้วมันมีความสวย จากธรรมชาติเลยครับสนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจ เจมส์ จันท์จังหวัดจันทบุรีครับ